อบชุบให้ใหม่นะครับน้องตั้มนะครับนี่ ทรงเดิมเลยครับไม่เสียทรงนะครับเหมือนเดิมครับผม ก็ เดี๋ยวจะเทสให้นะครับ คมนี่คือว่าเหมือนเดิมครับคมหวานครับ คมหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลงเทสคมนะครับกับ ไม้กระถินนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับฟันนะครับ นี่นะครับไม้กระถินเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเทสฟันไม้กระถินนะครับ ฟันให้ดูนะครับไม้กระถินนะครับ ไม่เป็นไรนะ ดูความคมนะครับของ Suj ก็คมน่าจะเหมือนเดิมครับเนี่ยครับเหมือนเดิมครับ นี่ นี่เหนื่อยเลย <laughs> หอบเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งให้นะครับ นี่ นะครับ เหมือนเดิมนะครับไม่มีรอย ไม่เห็นเลยครับนี่ อบชุบให้ใหม่หมดนะครับดูครับใบดำหมดเลยครับทำให้ใหม่เลย นะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ คมเหมือนเดิมนะครับคมก็ยัง เหมือนเดิมนะครับคมนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ